กราบสวัสดีนะครับผมพบกับช่อง The Daonuea Gamer นะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Minecraft นะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Minecraft Ep ที่ สิบเก้า นะครับ วันนี้เราจะมาให้ดูเรนโบว์นะครับ นี่นะครับ แสงแห่งเรนโบว์นะครับ นี่ เราเข้าไปข้างในกันเลยนะครับ นี่ ปิดไว้ก่อนนะครับ อ่า เราเข้าไปก่อนนะครับ แล้วทีนี้ก็ไปเลือกเอาอันนี้นะครับ นี่นะครับ เราเลือกเอาอันนี้สักหนึ่งอันนะครับ แล้วทีนี้เราก็เอาไปวางไว้ก่อนนะครับ เริ่มจากอันที่หนึ่งก่อนนะครับ ก็คืออันแรกสุดเลยนะครับ อันที่หนึ่งก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่ นี่นะครับ สีแห่งเรนโบว์ ก็ประมาณนี้นะครับ อันที่สองคือตรงนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสีออกรวมๆทั้งหมดเลยนะครับ ในเกม Minecraft นี่นะครับ อันต่อมานะครับ ก็จะเป็นสีเรนโบว์นะครับ แต่ว่าจะเป็นชั้นใหญ่นะครับ นี่นะครับ ต่อมาก็จะเป็นบล็อกสี่เหลี่ยมนะครับ ก็เป็นเรนโบว์นะครับ นี่ นี่เลย ต่อไป ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ จะเป็นเรนโบว์แต่ว่าจะยาวนะครับ นี่ นี่ดูให้ดีนะครับ สีม่วง นี่ก็จะยาวนะครับ อันต่อมาก็คือจะเป็นทุกสีเลยนะครับ เริ่มจากอันนี้นะครับ ฟ้าล้วน ฟ้าล้วนนะครับ ม่วงล้วน แล้วก็ต่อมาครับ สีชมพู เขียว เขียวนะครับ น้ำเงิน ฟ้านะครับ น้ำตาล สีแดงนะครับ สีส้ม สีเหลือง สีขาวเป็นสีธรรมดาของบล็อกอันนี้นะครับ สีเทา ทีนี้ก็เริ่มดำมานะครับ นี่ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นอันนี้นะครับ เป็นไทยแลนด์นะครับ นี่ นี่เลยนะครับ เป็นไทยแลนด์ อันนี้ก็เป็นเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเป็นบล็อกสี่เหลี่ยม นี่นะครับ ไทยแลนด์ อันต่อมาจะเป็นสีแบบสลับนะครับ สลับขั้ว จะเป็นวงจรนะครับ เราก็เปิดตรงนี้เลยนะครับ ปั๊บ ก็จะสลับนะครับ นี่เป็นสีส้มนะครับ จะดูแบบเพลินๆก็ได้นะครับ นี่ มันก็จะสลับไปทีละนิดทีละนิดนะครับ นี่เป็นสีแดงแล้วนะครับ นี่ สีเหลืองนะครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้เลย ถ้าอยากหยุดก็คือต้องสับวงจรรัวๆนะครับ ตรงนี้นะครับ ปั๊บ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  เดี๋ยวนะครับ มันต้องสับวงจรรัวๆเลยนะครับ มันค่อยจะได้ มันปล่อยไว้อย่างนี้เลยนะครับ อันต่อมาก็จะเป็นอันใหญ่ขึ้นนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ จะเป็นวงจรใหญ่ขึ้น นี่นะครับ สีเทา สีเหลือง สีขาวนะครับ ก็จะเป็นวงจรเหมือนกันเลยนะครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ถ้าออกไปดูก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ นี่นะครับ ก็จะเป็นทุกสีเลย นี่นะครับ ก็จะมีเรนโบว์เป็นทุกสีเลยนะครับ แล้วก็มีเป็นรูปประเทศไทยนะครับ นี่ นี่นะครับ ก็จะเป็นประเทศไทย ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเปลี่ยนสีกลับไปกลับมานะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นเรนโบว์ อันนี้ก็เป็นเรนโบว์ทุกสีนะครับ อันนี้เป็นบล็อกสี่เหลี่ยมนะครับ นี่ อันนี้ก็จะเป็นสีเดียวหมดเลยนะครับ แต่เอาทุกสีในเกม Minecraft เลยนะครับ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้เลย นี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าหากใครชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ ช่วยกดแชร์ ช่วยกดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจคลิปใหม่ๆ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ